สวัสดีครับวันนี้ผมโชดาทีวี วันนี้ฮะเรามีคอนเทนต์มานำเสนออ่ะห่างหายกันไปนานใช่ไหมโอเคสวัสดีครับขอโทษนะครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับโอเคฮะอ่ะหน้าใกล้เกินไปเนาะ วันนี้อ่ะไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหมตรงนี้ฮะผมเอาคอมพิวเตอร์มานะคะเพื่อว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าดูคลิปเก่าของตัวเองอะ ประมาณนั้นนะ ผมวันนี้ผมจะมาไล่ไล่ดูคลิป ไล่ดูคลิปเก่าของตัวเองนะคะตอนนี้ผมจะเน้นไปที่สิงคโปร์นะเพราะว่าผมอยากดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมถ่ายดีหรือเปล่าหรือถ่ายไม่ดีหรือถ่ายดีหรือถ่ายไม่ดีหรือถ่ายดีนั่นแหละฮะเราจะไปดูกันพร้อมกันนะฮะพร้อมแล้วไปเลย ปิ้วมาฮะอันนี้ก็คือหน้าผมน่าน่ารักจังเลยนะโจนะ โอเคฮะเราจะเข้าไปที่ YouTube ก่อนนะ ผมก็จะกดไปที่เอ่อ YouTube นะ อ่า มาแล้วนะคะมาแล้ว YouTube นะ YouTube ผมก็จะไปที่โชว์ .tv นะคะ โชว์โอเค .tv ขึ้นมาอันแรกเลยนะคะเห็นไหมเห็นไหมโชว์ .tv กดเข้าไปฮะเออไปที่นี่เลยโชว์ .tv สิงคโปร์ มาละนี่ไง สิงคโปร์ไง สิงคโปร์ไง เราจะเริ่มจาก อี พี หนึ่งทับหนึ่งก่อนเลยนะฮะผมขอกดไปที่ช่องก่อนนะ อ่ะ แล้วก็ไปที่วิดีโอนะฮะผมก็จะเลื่อนลงมา ไปดูตรงสิงคโปร์นี่นี่นี่สิงคโปร์หนึ่งทับหนึ่งนะฮะ อ่ะเข้าไปดูกันเลย อันนี้ผมเหมือนจะดูค้างไว้นะ ผมขอปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะแล้วก็เพิ่มเสียงนิดนึง อ่ะย้อนกลับมาแรกเลยฮะ intro เนี่ยถือว่าดีมากนะคะ เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ผมเชื่อดัชวีนั่นเอง วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ทำไมผมต้องเอาตาขึ้นอย่างนั้นด้วย
สิงคโปร์นะเป็นเวลา
เลื่อนไปอีกค่ะเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกตอนนี้อ่ะพูเกมเมอร์มาแล้ว ตอนนี้ไงเรามาอยู่
ไม่ได้แอบหรอกเราพูดกันเลย
ถอยไปหน่อยฮะ ไกลไปไกลไปอันนี้ไกลไป
เบรกนะสามสิบนาที
อันนี้ก็ไกลไปฮะไกลไปไกลไปไกลไปถอยไปอีกอะ อ่าอันนี้ฮะอันนี้ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอพูดก่อนสิ ถ้าใครได้ดูตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าผมมีเพลงแค่เพลงเดียวเพราะว่าตอนนั้นคือยังไม่ค่อยขนาดตัดต่อมากก็เลยมีแค่เพลงเดียวนะฮะอ่ะไปกันต่อ
เขาเรียกรวมมาตอนนี้เราก็มากับ อยากกิน Dairy Queen
เดลิเฮ้ย อ่าผมเห็นเลยเลยนะคะว่าผมเนี่ยหน้าอ้วนเกินไปนะผมควรจะถ่ายให้มันใกล้ออกไปกว่านี้อ่ะปกติผมจะถ่ายใช่ไหมคะอ่ะตอนที่ผมถ่ายผมถ่ายกล้องแบบนี้นะคะผมก็จะต้องยืดออกไปอย่างนี้อีกนะเวลาผมจะถ่ายเอ้ยเนี่ยกิน Dairy Queen เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจนะเฮ้ยไปกิน Dairy Queen กันดีกว่าเฮ้ยแล้วก็น่าสนเหมือนกันนะเฮ้ยอันนั้นก็ acting เกินไปนะไปดูกันต่อดีกว่าเนาะ ไปต่อฮะ
เราเริ่มมีสิ่งที่ผมอยากกินนะเดี๋ยว
อ่าใช่ใช่ใช่อยากกินมากเลยนะฮะ
ตอนนี้เขาเรียกรวมแล้วเดี๋ยวเราจะซื้อ Dairy Queen มาแล้วนี่
ไปซื้อ Dairy Queen มาแล้วอู้
เย็นมากครับผมซื้อไซส์ M
Dairy Queen อยากกินนะ <laughs> อยากกินไหม
ชนชนเขาเขาเนี่ยตอนนี้เราก็ซื้อ Dairy Queen มาแล้ว
โอ้ไอติมเลอะหัวฮะตอนนั้นผมคือผมยังไม่เห็นนะคะว่าไอติมเลอะหัวนะฮะ
ซื้อเป็น Blizzard Oreo ไซส์ M ก็ตอนนี้คือให้เวลาเบรกนะสามสิบนาทีแล้วก็มีเวลาเบรกนะ
มีใครเห็นบ้างว่าไอติมเลอะหัวเอามันมองไม่เห็นอะ โอเคไปอีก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 
เดี๋ยวก็เราก็ต้อง เขาไม่ได้จ่ายเออเรา นี่เขาก็ไม่ได้จ่ายนะแต่วันนี้เราจะไม่
ไอติมเลอะ
โอริโอติดหัว ช่วยช่วยมันช่วยตวัดไปถึงหัวเลย
<laughs> เห็นไหมฮะพุทธเกมเมอร์ยังแซวเลยนะฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา ขอกินแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยว
เยี่ยมจริงเลยอืม
ผมเมื่อเจอช่องเกมเมอร์
เห็นไหมพุทธเกมเมอร์โปรโมทช่องตัวเองนะฮะอย่างนี้เหรอฮะอ่ะไปอีกฮะไปอีก
ตอนนี้จะ
ผมไปถึงประมาณขึ้นเครื่องเลยแล้วกันนะ อ่านี่ฮะใกล้ขึ้นเครื่องละ อ่าเห็นไหมขึ้นเครื่องละ
เรื่องเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนั้นนะผมจำได้ผมนั่งโอ้ยเห็นเงาผมด้วยสวัสดี ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมนั่งกับพี่ผู้หญิงสองคนนะเป็นพี่มัธยมนะโอเคตอนนี้ลงมาจากเครื่องแล้วนะฮะ
อยู่กันที่สิงคโปร์
อยู่สิงคโปร์ทำไมต้องพูดเบาด้วยล่ะไม่เข้าใจ
เราเจอเพื่อนๆเราแล้วนะ
พูดดังก็ได้นะแต่มันก็แอบเกรงใจนะฮะตอนนั้นตอนนั้นเกรงใจนะฮะ
สวัสดีเพื่อนๆ
สวัสดีเพื่อนๆต้องรีบไปหน่อยนะฮะ
คือตอนนี้นะ
ผมชอบถัก
อยู่ในไอเดน ใช่ คือตอนนี้นะผมก็คิดว่า
สดจนกินไม่ได้เลย
มีตอนนึงที่แบบเพื่อนผมบอกว่าโอ้หวัดดีอ่ะ
ก็สิบเอ็ดโมง
ผมชอบฉากนั้นนะ
ใช่ที่สิงคโปร์
ใช่เราหิว
ตอนนี้เอ้ยไปก็สิบเอ็ดโมงช่วยถ่ายคลิปเหรอใช่แล้วสวัสดีโอ้สวัสดี
ประมาณไหนอ่ะ โอ้หวัดดี What? โอเคฮะอ่ะ
นี้เราก็
เราไปดูไกลๆกันหน่อยอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ยหมุนช้าจังเน็ตผมก็ไม่ได้กากนะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยแล้วกันเดี๋ยวเราลองดูตอนไปที่เมือง
มาแล้วมาแล้ว โอ้หน้าเพื่อนผมใหญ่มากเลย
ฮัลโหล
อ่ามาเจอกับผู้เกมเมอร์ฮะ ไปอีกไปอีกไปอีก โอเคจบคลิปแล้วนะอันนี้เกี่ยวอะไรเนี่ย อันนี้ไงโอเค เราไปดูกันต่อใน อี พี อื่นกันต่อเลยนะคะเมื่อกี้ อี พี หนึ่งทับหนึ่งคือคลิปนี้นะผมก็จะมากันที่คลิปนี้นะคะ โอเคฮะคลิปนี้จะยาวนิดนึงนะผมจะแบ่งเป็นสอง อี พี นะคลิปนี้จะมีผมจะกระชับให้มันสั้นขึ้นนะ
มั่งคั่งเฮงเฮงรวยรวยตรงนี้คือศาสตร์เกี่ยวกับฮวงจุ้ย
มั่งมั่งเฮงเฮงรวยรวย ผมจะไปไกลๆหน่อยแล้วกัน
ฮวงจุ้ยน้องๆยังไม่ค่อยรู้หรอกแต่ไม่เป็นไรละ
อ่ะ อันนี้คือเพลงคือทุกคนผมบอกเลยว่าทุกคนต้องเบื่อนะคะตรงนี้อ่ะตอนนี้ก็จะมาซื้อของซื้อของผมถ่ายใกล้คือผมไม่ถ่ายแพ็กเกจที่ผมถืออยู่ผมไม่เข้าใจทำไมผมไม่ถ่าย
วันพีซ
ไปอีกไปอีกค่ะ กดมือเยอะเนี่ย มามาดูสิ
เมอร์ไลออนนั่นเองนะ
อ่า อันนี้ก็อ่ะอันนี้อันนี้ให้อภัยฮะตรงนี้ มีอะไรอีกไหม อันนี้คืออธิบายนานไปหน่อยค่ะโอเคเปลี่ยนคลิปมาคลิปต่อไปฮะ <laughs> อธิบายนานนะตรงนี้อันนี้ก็จะไปที่ข้าวมันไก่นะฮะอันนี้ผมจำชื่อร้านไม่ได้ชื่ออะไรนะเดี๋ยวต้องไปดูข้างในอีกที ไหนดูสิคลิปอะไรเอ่ยชื่อร้านว่าอะไรเอ่ย
ชอบถ่ายรูปชอบถ่ายรูป ถ่ายรูปแป๊บนึงนะ งั้นเดี๋ยวเรา
ทำไมหน้าผมใหญ่จังอะ ใหญ่มากเลยนะหน้าผมใหญ่มากอะ บุญทองกิอ่ะผมจำชื่อร้านได้แล้วบุญทองกินะฮะ ใครเอาน้ำเปล่าใครเอาน้ำมะนาว <laughs> มีการแซวมีการแซว ขอ stop ก่อนนะผมจะเคลื่อนไปก่อน คือมันจะมีตอนนึงที่ผมพลาดเยอะเลยแหละ เพราะว่าผมพูดบอกว่ามันไม่อร่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็มีแล้วเพื่อนก็ว่าผม ต้องพูดแบบไม่ชอบอะไรอย่างงี้เพื่อนสั่งสอนผมดีมาก
อันนี้อะไรนะชา ไม่อร่อย สำหรับผมนะ
อ่าอ่าเนี่ยฮะตรงเนี้ยแหละฮะตรงนี้แหละฮะไม่อร่อยเห็นไหมผมบอกว่าเดี๋ยวทุกคนฟังนะทุกคนฟังนะ เห็นไหมผมทำตัวไม่ดีใช่ไหม <laughs> ทำตัวไม่ดี ใช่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 เห็นไหมเพื่อนผมสั่งสอนได้ดีมากเยี่ยม เยี่ยม <laughs> คลิปต่อไปเลยดีกว่าฮะ ไม่มีเวลามากนะคะผมจะแบ่งอัน อี พี นี้ไปสอง อี พี นะผมพูดไปแล้ว แล้วก็พยายามตัดให้กระชับเอาเมาส์ผมหายเดี๋ยว นี่ฮะ อ่ะ อี พี ที่สองทับหนึ่งนะฮะอ่ะไปดูกันเลย intro ผมข้ามนะฮะอันนี้คือผมทัชสกรีนได้นะ เออผมก็ทำอย่างนี้ก็ได้
ว่านะฮะ
ซึ่งผมก็คิดว่านะเนี่ยผมถ่ายหน้าตัวเองใหญ่มากแล้วทำไมปากผมแดงล่ะผมไปกินอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยวเราลงมาแล้วเราก็
ไหนดูสิ
เฮ้ย
อ๋อ อ่าถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมข้ามก่อนข้ามก่อนถ่ายรูปมัวแต่ถ่ายรูป อ่ามันจะไปที่ไหนกัน โอ้โหมีแต่เพลง <laughs> เดิมๆทั้งนั้นอ่ะอันนี้ช่วงรีวิวของเล่นนะคะ ผมจำได้อันนี้ช่วงรีวิวของเล่น
เก่าแล้วกันนะให้น้องเอารุ่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้ว่าไหนรุ่นใหม่ไหนรุ่นเก่า
อ่าของเล่นนะคะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่มันเป็นซีรีส์ ดูซีรีส์ และส่วนราคาก็ถามเฮ้ยอันนี้เก่าเดี๋ยวจะบอกในคลิปสิบเอ็ดอันนี้ซีรีส์สิบสี่เอ้าผมได้ของใหม่เฉยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูของของตากล้องหลายบ้างดีกว่านี่ฮะมาวันนี้ผมซื้อแค่อย่างเดียวครับสำหรับ
อ่าผมซื้อแค่อย่างเดียวนะฮะนี่เพื่อนผมชื่อก้าวนะฮะโอเคค่ะไปคลิปอื่นคลิปต่อไปกันเลยครับ <laughs> มันไม่ค่อยมีอะไรอะผมไม่รู้ว่าทำไมผมถ่ายแบบอย่างนั้นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีการเล่น by the bay อีกอะเยอะจริงๆเลยค่ะคลิปผม intro อีกแล้วฮะข้ามมาข้าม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 มาเยอะเลยนะเนี่ยอ่ะหมุนนานด้วยอ่ะเพลงอีกแล้วฮะเพลงข้ามฮะ
บินกำลังบินขึ้น
อ่านี่ฮะจรวดอันนี้ผมชอบจรวดตรงนี้มากเลยนะนี่นี่จรวดตรงนี้เอานี่ตรงนี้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 
ตรงนั้นคือชางงี
ใช่ตรงนั้นคือช่างนี้ใช่
ชางงีชางงี
เป็นอะไรกับช่างหนีนะฮะช่างนี้ช่างหนีอาจจะไม่ได้ยินนะอ่ะผมให้ฟังลำโพง ลำโพงผมอยู่ตรงนี้นี่ลำโพง ไม่สนใจคลิปตัวเองเลยโอ้มีแต่เพลงอ่ะ
แกะห้องใครอยากชมชากินกันบ้าง
อ้าว
เออแล้วมันมีสิ่งอย่างหนึ่งที่ชอบแบบว่าตะลึงมากเลย ก็คือคีย์การ์ดอันนี้มีหนึ่งใบ
อืม
ตรงนี้อีกหนึ่งใบเฮ้ยมากินชาจริงเหรอ
ชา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 
เอ้ยต้มน้ำร้อนก่อนเอาไปต้มเดี๋ยวชอบไปเอาให้อยากกินชาด้วยแล้วก็ตรงนี้เอาไปเอาน้ำไปเอาน้ำโอเค นี่ก็เป็นของต่างๆเนาะโอเคนะสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกด
อันเนี้ยผมบอกเลย ปิดคลิปที่ประเทศไทย
ตอนนี้บรรยากาศก็แปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าคือผมเนี่ยกลับมาที่ไทยแล้ว แล้วลืมปิดคลิปที่สิงคโปร์ไม่เป็นไรปิดคลิปที่ไทยเนาะ
ปรบมือแปะแปะแปะ
กดนะ
อืม
ไลค์
โอเคค่ะอุ้ยอยากกินซันจู อ่ะไปดูคลิปต่อไปกันค่ะ คลิปเมื่อกี้อะไรนะเมื่อกี้อันนี้ใช่ปะแล้วก็มาอันนี้ นี่อันนี้ อ่าสามทับหนึ่งฮะ อี พี สามทับหนึ่งนะ เฮ้ยดูสิเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหมก็ไม่อุ้ย มาแล้วมาแล้วชอดทีวีสวัสดีครับวันนี้ผมชอดทีวีนั่นเองฮะวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้ผมชาทีวีนั่นเองนะคะวันนี้เราก็มาเป็นวันที่สามแล้วซึ่งวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรมกินอาหารเช้าที่โรงแรมนะก็
อ่าใช่วันที่สามวันที่สาม สาม แบบนี้นะคะไม่ใช่แบบนี้ อุ้ย
อร่อยมากจนตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เพื่อนๆนะก็กินอร่อยไหมฮะ อร่อยค่ะ อร่อยครับคือวันนี้อร่อยกว่าเมื่อวาน คือเมื่อวานมันเป็นแบบผัดซีอิ๊วที่แบบจืดมากไม่ชอบไม่ใส่ซอสแต่ชอบแต่ชอบกินผัดซีอิ๊วเปล่าๆไงมันเลยแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แต่ก็กินเปล่าๆใส่ซอสที่ไปคลุกจะอร่อย
มันก็กินเปล่าๆแล้วก็กินหมด
ก็ชอบไม่ชอบไงก็เลยกินไม่หมดแต่เนี้ยอร่อยอร่อย โอเคเดี๋ยวเรา ขอตัวกินข้าวสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีเนาะ
โอ้ยเมื่อยแขนมากเลยอ่ะ เนาะเนาะเนาะโอ้ถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายรูปอะไรบ่อยจังเลยฮะ โอ้ย ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นทำไมตาปูดอย่างนั้นล่ะ มันมีไฮไลท์กว่านั้นอีกนะรู้สึกว่ามันจะมีไฮไลท์กว่านั้นอีก นี่ไง หน้าคนนี้เขาใครนะฮะอืมสวัสดีอุ้ย น่ากลัว มีลูกไอเนี้ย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 ไอนี้คือใครเนี่ยโอ้โหตกใจมากเลยเห็นต้นกระบองเพชรเห็นต้นกระบองเพชรตกใจมากเลยโอ้ my god เห็นตรงนี้เห็นตรงโอ้โหโอ้โหตรงนี้ตกใจต้นกระบองเพชรเต็มไปหมดเลยเนี่ยต้นอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแต่คนนี้ตกใจมากตกใจมากตกใจมากว่าทุกคนคนรำคาญแล้วแหละ <laughs> จบคลิปนี้ฮะก็จะปิดคลิปกันแล้วนะ นี่ฮะตอนนี้เนี่ยผมชอบตรงนี้นะตรงนี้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 อ่ะยังไม่มา อาจจะมานี่จะมาขึ้นน้ำตกฮะจะไปน้ำตก
ขึ้นลิฟต์แล้วเรามาถ่ายใหม่แล้วกันเนาะ
เนี่ยขึ้นน้ำตกมาแล้วนะอ้าวค้าง โหล อย่าค้างสิย
ปล่อยตดูที่ทุกคนปล่อยตด
ปล่อยตด
เต็มมือ
อ๋อปล่อยตดนะผมจำได้ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคือมันจะเป็นแบบสะพานเดี๋ยว ขอพูดก่อนมันจะเป็นสะพานอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมีท่อมาอย่างเงี้ยเป็นท่อแบบไอน้ำปล่อยไอน้ำผมก็เลยเอามือไปมันก็คิดว่าปล่อยตดมันก็จะเปียกนิ้วนะ ตดติดนิ้ว ตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะจนตอนจบมีอะไร ตอนจบก็แค่ปิดคลิปนะฮะ ธรรมดาปิดคลิปโหตั้งยี่สิบเอ็ดนาทีนะผมตัดต่อไปยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเหรอ แล้ว KineMaster เนี่ยมันตัดต่อ ไม่ได้แป๊บเดียวนะ โอเคฮะ โอเคฮะ ก็จบแค่นี้แหละเนาะ โอเคฮะ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ฮะ แล้วก็คลิปหน้าฮะ เราก็จะมาทำอันนี้อีกนะ เป็น อี พี สองนะฮะ โอเค เพราะว่าผมยังดูไม่หมดเลย ผมเพิ่งดูถึง อี พี สามทับหนึ่งแล้วก็จะไปสามทับสอง สี่ แล้วก็ จบนะฮะ โอ้อีกสองคลิปเอง ฮะ แล้วก็อีกสองคลิปแล้วก็จะไปที่ ผมก็จะไปดิ่งยาวที่คลิปไก่จ๋ามากินอาหารเร็วนะคะ ใครอยากรู้ว่าไก่จ๋ามากินอาหารเร็วเนี่ย คลิปแบบนั้นจะเป็นยังไงนะ ก็ไปดูก่อนได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในช่องนี่แหละ ไปดูก่อนได้นะคะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา react ให้ดูทีหลังนะฮะ เราก็จะมีแบบว่าแต่ละคลิป คือมันจะมีคลิปไอเดนพวกอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แล้วก็พวก อาร์ วี นี่ผมจะข้ามไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนก็อาจจะไม่ดูเยอะเนาะ อืม โอเคฮะ นะสำหรับคลิปนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการอยากทำจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย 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 ขอ ขอ ผมขอนี่ได้ไหมผมขอ intro โอแบบปิดท้ายอะไปเลย โอ ไปดีกว่า <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย